สวัสดีครับผม วันนี้เอารถ Forza สามร้อยครับ เจนแรกครับ ทนอึดนะครับตัวแรกเนี่ยทนอึดมาก เครื่องดีมากตัวแรก หาไม่ค่อยมีแล้วครับนานๆมาคันหนึ่ง คันนี้สภาพสวยเลยครับสวยใสเลยใช้คำว่าสวยใสครับ รถปีห้าเจ็ดนะครับคันนี้ ข้อมูลทุกอย่างที่เราพูดไปนะครับรับรองข้อมูลถูกต้องหมดนะครับ ถ้าไม่ติดถูกต้องรับผิดชอบซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับพูดแต่ความจริงเรื่องจริงนะครับ คันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวครับผม ถือว่าสวยใสครับสภาพนี้ หนึ่งในร้อยครับหายาก สีดำ รถคันนี้จดมิถุนายน ห้าเจ็ดครับผม ก็สิบ เอ็ดปีแล้วครับผม แต่สภาพดีมากครับ ไม่มีล้มไม่มีชนหนักตรวจสอบให้หมดแล้วครับ ชิวนี่เป็นชิวแต่งนะครับสูงเลยครับชิว เครื่องดีศูนย์ดี ชุดสีก็มีริ้วรอยนิดๆหน่อยๆไม่มีรอยขูดรอยล้มไม่มีนะครับมีรอยเนี่ยขนแมวนิดๆหน่อยๆ ส่วนยางสภาพยางลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนไม่นานนะเพิ่งเปลี่ยนแล้วก็เอามาขายเนี่ยครับจานดิสนี่ก็ยังหนาอยู่เลยครับผม มีสปอตไลท์ทางด้านหน้าด้วยนะครับ แต่งนิดๆหน่อยๆชุดสีเนี่ยครับให้ดูเลยครับชุดสีเดิมสวยใสครับผม เนี่ยครับ ไม่มีรอยล้มรอยขูดมากไม่มีเลยนะครับ ท่อก็ยังใสอยู่เลยนะครับ เนี่ยท่อ ท่อเดิมไม่ผ่านะครับ เบาะก็ยังเดิมๆเลยนะครับเบาะ ไม่ขาดไม่มีรูไม่มีอะไรเลยนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับชุดสี โช้คเดิม เนี่ยครับ ถือว่าสวยใสนะครับคันนี้ ป้ายกทม ยางหลังเนี่ยก็เนี่ยครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ยางหลังจานดิสก็ยังหนาอยู่เลยนะครับ ลูกค้าซื้อมาจอดอย่างเดียวไม่ค่อยได้ใช้จอดในร่มด้วยนะครับ สีไม่มีซีดไม่มีอะไรเลย ป้ายกทม รถสวยไม่ช้ำเลย เนี่ยครับโช้คหลัง แข้งนี่ก็ยังสวยใสอยู่เลยยังขาวอยู่เลยไม่ช้ำเลยครับ ส่วนชุดข้างนี้เม็ดสายพาน สภาพยังดีๆเลยนะครับ ยังเพิ่งเปลี่ยนมาไม่นานเม็ดสายพาน ส่วนน้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายเราเปลี่ยนให้นะครับ เนี่ยให้ดูชุดสี เนี่ยครับไม่มีรอยอะไรเลย ให้ดูใต้เบาะนะครับใต้เบาะ เนี่ยครับ สวยใสเหมือนรถใหม่เลยครับแต่โช้คเบาะนี่เสียนะครับโช้คเบาะนี่เสีย ครับผมเนี่ย มี แต่งในพักเท้าด้วยนะครับ เนี่ยให้ชุดสีด้านซ้ายไม่มีรอยล้มไม่มีอะไรเลยครับ จะให้ดูไมล์นะครับ ไมล์ตอนนี้ก็ หนึ่งหมื่นหกพัน สามร้อยห้าสิบเก้านะครับ หมื่นกว่าโลเองครับใช้จริงก็อาจจะมากกว่านี้หน่อยนะครับ แต่ก็ไม่หนีที่เท่าไหร่แล้วเพราะว่าดูสภาพรถแล้ว สตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับผม เครื่องดีศูนย์ดีรถบ้านมือเดียวเล่มเขียวชุดโอน ครบหมดเลยนะครับคันนี้ คันนี้เปิดแพงนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าหายากนะครับ หกหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ใครสนใจก็มาเอาเลยนะครับ โทรมาที่ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง แปด ห้า เก้า เก้า ห้า ต่างจังหวัดแล้วก็จัดส่งได้ทั่วประเทศไทยเลยครับผม เก็บเงินปลายทางนะครับ ครับผม